ว่ากินไม่ได้
แล้วของไหว้ก็วางโน้น
วางไว้แน่นอน
วางสูงๆหน่อยว
างตรงที่
วางตรงโน้นเออของไหว้วางสูง
ได้บ่
ช่วงที่
วางตรงนี้ของไหว้ต้องใส่สูงสูง
กระปี้กระเป๋ากว่าเดิมนะฮะความอุดมสมบูรณ์
นี่นะคะของไหว้แล้วก็กำลังอยู่เนาะ
เขาถ่ายคลิปกัน
คนมีคู่นะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เอาเราเอาเครื่องไหนเชื่อมต่อบลูทูธเลยเนี่ย
มีคุณสวัยนะคะ
เอาเธอจะเปิดอันนี้เครื่องไหนนะ
เครื่องนี้ก็ได้ครับ
ทุกเหนียวทุกเหนียวมาแต่ไกลเลยเที่ยว
ไม่ดีๆเนี่ยกินเสียบตลอด
สาม อ่ะ ตูมตาม
ครับ ไหว้ก่อน
คุณตาหายยังคะนะคะ ดีขึ้นมากแล้วค่ะคุณตานะคะ ตอนนี้ก็หายบวมแล้วค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นห่วงน้องนะคะขอบคุณคุณป้าเล็กนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เลยก็หอยไป รถไฟเบิดชั่วโมงก่อน
อืมพี่หญิงค่ะ
หายใจบ่ออก หยิบขึ้นมา
เชื่อมต่อบลูทูธก่อน
สวัสดีนะคะขอโทษนะคะที่ไม่ได้อ่าน ให้นะคะ
เอาแล้วอันลำโพงมัน
อ๋อใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะหน่อไม้ค่ะ นะคะหน่อไม้นะคะหน่อไม้ นะคะเดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์ให้นะคะ
เพลงเงินนกคู่ครับ
ย้อนแสงนะคะ
อันไหนเนาะ
สวัสดีพี่หนุ่มแม่กองนะคะขอบคุณค่ะคุณสายชนสวัสดีค่ะ
แสดงความ
สวัสดีครับคุณพี่วันลบนะคะพี่หนุ่มนะคะ
สวัสดีนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะรำช่วยตูมตาม
ชื่อว่าอะไรนะครับเพลง แม่บุญเห็น
เพลง เพลงภูไทย
เพลงภูไทย
เพลงที่จะรำหรอ
มันก็ขึ้นแล้ว เพลงภูไทยนั่นเลย
เพลงภูไทยแต่เป็นเพลงนกฮูกนก
นกฮูก
สวัสดีนะคะคุณ
อ๋อ
สวัส
ชื่อเพลงอะไรอ่านได้ไหม
อ่านไม่ได้
เพลงอะไร
รู้จักชื่อเพลง
เอาแฟลชไดรฟ์กับยาย
เวลารำ
ปลากระใสมาเสียบเลยตามง่ายกว่า
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มจ้านะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะเดี๋ยวก็จะมีการรำนะคะ
เพลงลำภูไทย
รำภูไทยก็จะ
มันจะแปลกๆหน่อยนะคะเพราะคนตามเรา
ขอบคุณสามท่านนะคะ
กำลังหา
หาเพลงอยู่นะคะ สวัสดีครับแม่ถิ่นสวัสดีค่ะคุณปลานินสวัสดีค่ะพี่สวาย สวัสดีค่ะคุณน้ำสู่ฝนนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ หาเพลงอยู่เนาะไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไร
นี่บ่
แม่นบ่
แม่นบ่
อันนี้ก็ได้
มันบ่แม่นเพลงนี้นะเพลงนกฮูกอะ
นกฮูกไหม
มันจะเป็นเพลงเพราะอยู่เพลงนั้นนะ ขอบคุณเช่นกันนะ
ลงใจยุทธเลยนะนกฮูก
นะคะความเตรียมพร้อมอยู่นะคะ
มันจะมันจะเป็นกุ๊กกู้กุ๊กกู้ขึ้นมา
อ๋อเหรอ นกแสกเลยนะ
เขานกเขา
เพลงน้ำเหนียวบ่เข้าใจนะคะ
นกเขาไม่ใช่นกเรา
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณสี่ท่านค่ะ
นกเขา
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ จะมารำนะคะ
อ่าวันนี้ก็ได้
นกเขาอะไรอีกยายก็ว่าไป
เลยนะคะวันนี้นะคะ
เจ้ามาแบบนั้น
เพลงลำภูไทย
เพลงภูไทยเฉยๆก็ได้
เพลงภูไทย
อืม
นี่นะคะแล้วก็มาช่วยติดตามอยู่นะคะ
นำตาม
นะคะ
ขอบคุณสี่ท่านค่ะ
ซีนะคะอย่าลืมนะคะพีทีสกรีนนะคะ
ยังไม่ได้เข้าฟัง
อ๋อลุงตูมตามจะรำค่ะนะคะพี่บัวนะคะ
มาช่วยกันเด้อ
เออ นี่ละนี่ละ
สวัสดีค่ะแม่ถินขอบคุณค่ะแอดประวิทย์ขอบคุณค่ะ
จะฝากใครได้ไหม
ใคร